หนึ่ง สอง เร็วมากสาม สี่ห้า อีกแล้วอ่ะ พี่เจอเต้ยอีกแล้วเหรอ
Channel three Charity Concert Love is in the Air
อ๋อ นั่นแหละฮะมองกันทันไหมครับผมสปอร์ตตัวที่สองนะครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวคงจะมีการ ออกนะฮะสู่สายตาประชาชนนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับมีใครบ้าง มิวนิษฐานะครับคิมเบอรี่มากกี้มิ้นท์ชลิดาแต้วณฐพรนะครับพรีมรานิดาแมทพีรณีเบลล่ารานียาย่าเต้ยจรินพร นะครับผม
อ้าวคอนเสิร์ตจะมีขึ้นวันเสาร์ที่
คุ้มคุ้มครบ
ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะคะแต่คุณผู้ชมจองบัตรได้วันเสาร์ที่
ครับ
สิบแปด มีนาคมค่ะต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตการกุศลอย่างแท้จริงนะคะ
แท้จริงจัดขึ้นที่ Impact Arena
เมืองทองธานีเสาร์สิบแปด
เมืองทองธานีนะฮะ
มีนาคมจองบัตรแล้วไปเจอกันเสาร์ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะ